เตือน ช่องทางเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น ข้อมูลนี้มีไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เก็บตกโค้งสุดท้ายนะครับ ไผจะเข้าไผจะปังนะครับ งวดนี้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ กับหนุ่มอีสานอินดี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้อง เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งเก็บตกเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่ามื้อนี้นะครับ เลขก็สิออกแล้วเนาะ ครับ ไผสิเป็นเศรษฐีนะครับ หรือว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ มีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนนี้ต้องเป็นของเฮานะครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เฮามาเริ่มกันเลยเนาะพี่น้องครับ ครับ เริ่มเบิ่งจากสูตรตัวเลขนะครับ ของแม่แจ็คกี้นะครับ พี่น้อง ผมออกมาเน้นย้ำกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับเลขชุดมื้อนี้นะครับ สำหรับเลขชุดมื้อนี้นะครับ ก็เป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องของแม่แจ็คกี้นะครับ สถิตินะครับ สถิติของแม่แจ็คกี้นะครับ ก็ออกกันมาติดต่อสองงวดติดแล้วนะครับ พี่น้อง ก็ออกกันมาติดต่อกันสองงวดติดแล้วเนาะ ครับ งวดวันที่ 1 นะครับ กันยายน 2566 นะครับ แม่แจ็คกี้ก็ให้มาเต็มๆ เลยเด้อพี่น้อง นั่นก็คือนะครับ สามตัวตรงนะครับ 784 นะครับ 784 นะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับ ชุดเต็มนะครับ ก็ให้มานะครับ สามหาง สามตัวเน้นๆ นะครับ พี่น้องครับ นั่นก็คือเลขนะครับ สามตัวก็สิเป็นนะครับ 852 462 472 นะครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับ ก็สิมีนะครับ 52 62 72 นะครับ แล้วก็สิเป็นนะครับ 74 46 41 นั่นเองนะครับ พี่น้อง เฮามาลุ้นกันว่านะครับ ว่าของแม่แจ็คกี้นะครับ สิเข้าสามงวดติดหรือบ่เนาะ ครับ พี่น้องครับ และตามมาติดๆ นะครับ กับชุดตัวเลขนะครับ ของเซฟต้นนะครับ เซฟต้นนะครับ เพิ่นก็ให้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้ามาสองตัวเน้นๆ นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ให้มาสองตัวเน้นๆ เลย สำหรับ 78 นะครับ สำหรับ 78 ที่เพิ่นให้มางวดที่แล้วนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ 2566 นะครับ ที่เพิ่นให้มาก็สิเป็นนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน 5 นะครับ ล่าง 4 นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ เพิ่นก็ให้มาเป็นเลข 157 นะครับ 158 นะครับ 152 156 นะครับ ส่วนสองตัวนะครับ พี่น้อง สองตัวก็สิมีนะครับ 57 นะครับ 52 58 56 43 นะครับ แล้วก็สิมี 45 46 49 นะครับ กัน 62 69 นำเด้อพี่น้องครับ ครับ เลข 62 69 นะครับ ก็ตรงกับเลขหลายๆ เจ้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาลุ้นไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ พี่น้อง สำหรับงวดนี้นะครับ ครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันต่อเลยนะครับ สำหรับเลขชุดของหนุ่มนาหว้านะครับ ชุดวัดดวงนะครับ พี่น้อง ครับ ที่เพิ่นให้มานะครับ สามตัวก็จะมีนะครับ 069 นะครับ 069 นะครับ สองตัวเน้นๆ นะครับ ที่เพิ่นให้มาก็สิมีนะครับ 69 นะครับ 60 นะครับ สองหางเน้นๆ เนาะพี่น้องครับ ครับ สำหรับงวดนี้นะครับ พี่น้อง เฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าสิเข้าสามตัวหรือว่าสองตัวนะครับ ครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งกันต่อนะครับ กับสำหรับเลขน้องลูกแก้วพาปังนะครับ พี่น้อง สำหรับงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ 2566 นะครับ อันนี้ก็สิเป็นข้อมูลใหม่เนาะครับ พี่น้อง เลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวที่เพิ่นให้มานะครับ ก็สิมีนะครับ 536 นะครับ 539 นะครับ ส่วนสองตัวนะครับ ก็สิมีนะครับ 35 39 36 56 กับ 59 นะครับ พี่น้อง สำหรับเลขของน้องลูกแก้วพาปังนะครับ เฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องครับ เฮาก็มาเบิ่งกันต่อเลยนะครับ กับเลขชุดนะครับ เลขชุดของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ พี่น้อง สำหรับงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ 2566 นะครับ ชุดนี้เป็นชุดเต็มเด้อครับพี่น้อง ฟันตัวเดียวเน้นๆ นะครับ ฟัน 5 เด้อครับพี่น้อง ส่วนเลขสองตัวนะครับ ก็สิเป็น 50 51 58 นะครับ เม็ดเดียวแข็งๆ นะครับ พี่น้อง 52 นะครับ กับ 625 นะครับ พี่น้อง ส่วนสามตัวนะครับ ก็สิมีนะครับ 758 กับ 275 นะครับ พี่น้อง ครับ เลขสามตัวที่เจ๊ฟองเบียร์ให้มานะครับ พี่น้อง พี่น้องก็ลองตัดเล่นสองตัวเบิ่งเด้อครับ พี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าสิเข้าสองตัวหรือว่าสามตัวนะครับ พี่น้อง เผลอๆ ก็สิเข้าทั้งสองตัวสามตัวก็บ่แน่นะครับ พี่น้อง ก็ลองตัดสินใจเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องครับ เฮาก็มาเบิ่งกันต่อนะครับ กับเลขชุดจัดเต็มนะครับ กับเลขเจ๊นุกนะครับ เลขเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะครับ กับงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ให้มาสามตัวแข็งๆ เลยนะครับ ก็สิเป็นนะครับ 460 นะครับ กับ 490 นะครับ ฟันรูดกับเลข 0 นะครับ พี่น้อง เลขสองตัวนะครับ ที่เพิ่นให้มานะครับ ก็สิมีนะครับ 03 นะครับ 08 07 60 นะครับ แล้วก็สิเป็น 61 กับ 81 นะครับ พี่น้อง อัดเน้นๆ นะครับ อัดเข้าไปเลยครับพี่น้อง 90 เน้นๆ นะครับ ครับพี่น้อง เฮาก็มาต่อกันเลยนะครับ กับเลข เณรน้อยนะครับ เณรน้อยเพิ่นว่านะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้นะครับ เพิ่นให้มาสามตัวเน้นๆ นะครับ สามตัวเน้นๆ สองหางนะครับ ก็สิเป็นนะครับ ก็สิเป็นเลข 839 นะครับ กับเลข 392 นะครับ พี่น้อง แล้วก็เลขสองตัวนะครับ ที่เพิ่นให้มาก็สิมีนะครับ 39 นะครับ 39 นะครับ 92 20 นะครับ พี่น้อง สำหรับเลขเณรน้อยนะครับ ก็มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าสิเข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ที่ให้มาก็ตรงกับเลขในใจพี่น้องบ่ครับ ครับพี่น้อง สำหรับเลขเณรน้อยนะครับ เฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าสิเข้าบ่เนาะ ครับ และเฮาก็มาต่อกันที่เลขสายบุญวัดป่านะครับ พี่น้อง สายบุญวัดป่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่เด้อครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่เด้อพี่น้องครับ ครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้นะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นก็สิมีนะครับ 3 6 7 8 นะครับ พี่น้อง ส่วนสองตัวล่างนะครับ ก็สิมีนะครับ 85 นะครับ 69 75 นะครับ แล้วก็กับ 68 นะครับ พี่น้อง ส่วนเลขรองนะครับ ที่เพิ่นให้มานะครับ ที่เพิ่นให้มาก็สิเป็น 73 นะครับ พี่น้อง 73 กับ 83 นะครับ ครับ สำหรับเลข 73 นะครับ กับ 83 นะครับ นี่ก็ตรงกับเลขหลายๆ สำนักคือกันเด้อพี่น้องครับ ลองคิดเบิ่งครับว่ามันตรงกับเลขในใจบ่ หรือว่ามักตัวใดนะครับ ก็ลองคิดเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ สรุปเลขเด่นชนกันทุก EP นะครับ งวดวันที่ 6 กันยายนนะครับ 2566 นะครับ พี่น้อง มันก็สิมีเลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวก็สิมีนะครับ 85 60 38 39 นะครับ แล้วก็จะเป็นเลข 72 46 นะครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ ส่วนในการตัดสินใจนะครับ ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ เฮงๆ รวยๆ นะครับ ปังๆ นะครับ หนุ่มอีสานนะครับ ก็เอาใจซอยทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้นะครับ ผู้ใดมักนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ พี่น้องครับ ส่วนหนุ่มอีสานผิดพลาดประการใดนะครับ หนุ่มอีสานก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ